<laughs>
สายันเดสายัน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 
เดี๋ยวเจอทรายเสกผมเลย วันไหนจะให้
สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังปีใหม่นะคะ มื้อนี้ก็แล้วธุรกิจสร้างแล้วก็ได้มาบ้านค่ะ มาเอาเขาขึ้นยุง ควรมีแต่คนแข็งแข็งแรงแรง ทั้งแข็งทั้งแรง สู้บ่สู้ลุงโน่ เพื่อนอ่ะ <laughs> อันนี้จะเอาไปเทใส่ยุงนะคะ ส่วน ที่กรอกใส่รถเสร็จแล้ว ก็จะเอาไว้เป็นข้าวปลูกปีหน้าค่ะ พอเสร็จจากภารกิจ จากปีใหม่แล้วก็มาบ้าน อันนี้คือข้าวเหนียวเด้อค่ะนี่บ่ทันได้เกี่ยวบ่ทันได้เหลืองอยู่ ล่มหมูจุดกูดปั้นปูสาดไว้แล้วคน ข้าวเหนียว เฮ็ดแค่3 ไร่นี่แหละค่ะเฮ็ดแต่พ่อไว้ได้กินกุมปี เสร็จจากภารกิจ เอาข้าวขึ้นยุ้งเสร็จก็จะไปตัดอ้อยต่อนะคะ ภารกิจหลายค่ะมื้อนี้ ต่างก็ต้องเลี้ยงงานก็ต้องเฮ็ดเอา สู้ๆ มีแต่แข็งแกร่งทั้งนั้นเลยค่ะมีแต่วัยรุ่น โอ้ซื้อรถมาเข็นตัวนี้ <laughs> ผู้ข้างบนนี่คือสิออกแห้งหลายเนาะ พูดอ่ะ <laughs> ค่ะเดี๋ยวเราไปรอติดตามต่อกันที่ป่าอ้อยเลยนะคะโอ้เสียงลมก็แห้งแห้งพี่น้อง ค่ะตอนนี้เราก็ได้มาถึงป่าอ้อยแล้วนะคะ กำลังมาถึงค่ะกำลังตัดได้มัดสองมัดค่ะ ตัดไปพอได้กินแรง แล้วเราจะตัดไปฝากน้องหมูอ้วนกันด้วยนะคะ ไอ้ลอยขี่รถใหม่ในเขาค่ะ เอ้า คือมีสมุนมานำนี่ผู้ซอยบ่นี่ ฮะ <laughs> ซอยป่วนบ่นี่ผู้ซอยนี่ เมื่อยบ่ แดดก็ร้อนค่ะมื้อนี้แดดแห้ง อ้อยก็ล่มค่ะนี่ ตอนมาตัดกับแม่ว่อนนั่นบ่ทันล่มขนาดนี้ค่ะบัดนี้ฝน ช่วงนั้นฝนมาค่ะฝนมาน้ำหลายเลยบ่ได้มาตัดค่ะ รอให้น้ำแห้งค่ะ น้ำแห้งแล้วจังค่อยมาตัดกันที่เป็นอ้อยก็เลยเป็นสภาพแบบนี้แหละค่ะตัดยาก ล่มนอนพันกันอยู่ค่ะกวยกันอยู่
เอาของมึงเนี่ย นอน
<laughs> โต๊ะปวนตัวนี้ โต๊ะปวนโต๊ะปวน
การมานอน ของอ้อยครับ
เจ้าของห้อย
ของอ้อยมากวนครับ
ของ สุนัขบ้านเจ้าของนะคะบ้านอ้อย ลงมากวนคน โอ้แดดบดแล้ว
ฝากตัดฝากตัด
เอาฟ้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 า ฟ้าได้เอาแป้งลูกสาวกันนี่ แม่ว่อนได้กับมือนี้ก็ได้ฝากแม่ว่อนไว้ ให้ไปเอาน้ำให้กินค่ะปีใหม่
ตัดอ้อยไปให้ครับแม่ว่อนไปเมืองสร้างเมืองยังให้ครับข้าวสร้างครับ เวลาย่ำยากกันนั่นก็มึงอาศัยกันนั่นสิแหละครับ
อร่อยขึ้นฮะ
กันความอบอุ่น
โมเมนไปอ้อยลอยขึ้นรถ10 ล้อเขาบ่
ครับกับแม่นกรณีหนึ่งแหละครับเพราะเราจะฟ้องกีบ่ได้ละครับ
<laughs> รถห่าง
ตากับบ่ติดกระบะกับห้างแหละครับ แต่ก่อนน้องดาวนี่มาหาล่องขี่รถปีใหม่แบบนี้รถปีใหม่ไปบ่ได้
ปีใหม่ก็เลยได้ไปอาศัยน้องดาวบัดนี้
น้องดาวได้รถก็ ปีใหม่ไปแอมแปะ ตามที่มึงคลิปแหละครับ
สิไปใส่ก็ต้องได้ไปแอมแปะน้ำน้องดาวแล้วค่ะต่อไปนี่
อันนี้พอเลื่อนก็ไม่ว่อนก็มีโปรแกรมหลายอย่างครับก็ตามไปมึงพอเลื่อนผ้าลุยเที่ยวพอเลื่อนก็แม่ว่อนก็ใจดีครับ ว่าเจ้าสร้างเขาอยากให้สร้าง เป็นรถเป็นล่าให้คล่องคล่องครับ เพื่อแม่ที่อยากไป ถ้าน้องๆอยากไปมองนั้นมองนี้อยากไปเห็น อยากไปเที่ยวป่าเที่ยวหยังไปได้ง่าย ขอบคุณแม่ว่อนครับพอเริ่มหลายครับ ขอบคุณครับ
เป็นตาเต็มรถไว้บ่ ตัดอยู่สองคน
ไอ้นี่ครับพอช่วงนี้หน้าหนาวใครอยู่ครับออกกำลังกายบ่
หลังจากเอาเข่าขึ้นยุงแล้วค่ะนี่
ลมหนาว อากาศเย็นก็สิบ่ปานใด
เอาข้าวขึ้นยุงเสร็จก็มาตัดอ้อยต่อนะคะ งานหลายค่ะ
ของฝากไปให้แม่แป้งก็พี่เดียนก็น้องดาวน้ำครับ
มือนี้งานหลายงานหลายมือนี้ เฮ็ดเวียกอยู่มืดมือละค่ะนี่ละค่ะอันกิจวัตรประจำวันของชาวสร้างค่ะ บ่ได้พักได้ผ่อนดอกค่ะ
มาจากเขาก็มาตัดหญ้า ลูกสาว
จะสู้ค่ะสู้
หาหญ้าให้ซุ่มมือครับ
เราจะสู้ไปด้วยกันค่ะ ตอนนี้ก็เต็มรถแล้วนะคะเตรียมตัวกลับบ้านได้แล้ว ทำการมัดก่อนค่ะ มัดให้ดีๆก่อน เดี๋ยวเราไปดูที่บ้านกันเลยนะคะ ตอนนี้รถได้มาถึงบ้านแล้วนะคะ
ขายอ้อยป่ะครับ ตกงานจน
<laughs>
ฮะตกงานไม่มีรายได้จนขายอ้อยมาให้พ่อเหรอ
เอาแบ่งให้หมูดาวครับ
ดาวครับ
มาให้หมูดาวกับแม่แป้งแล้วก็พี่เดือน
แม่แป้งเดี๋ยวท้องว่ามันจะเสีย
โอ้ยังบ่ให้กินบ่ โอ้ดาวครับ แม่มีอ้อยมาฝากด้วย
เดี๋ยวแม่ส่งถือให้ดีกว่าเดี๋ยวผมลองดูเป็นยังไง
<laughs>
เดี๋ยวไม่ต้องคว้างนะมันจะได้จำ ไม่ต้องสายเสกนะลูก
เอาถือ
ลองทำยังไงเอามาทางนี้ทางนี้ ทำยังไงเอาเนี่ยแม่สมให้อีกหนึ่ง
เอาสวัสดีครับก่อน
เอาสั่งได้ไหมแม่สม
ครับครับรอรอ ครับ
<laughs>
สายันเดสายัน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 ฮึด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 
เดี๋ยวเจอทรายเสกผมเลย วันไหนจะให้ดาวนี่
เอาตาอ้อยเด้อเอาตาอ้อยเด้อ
<laughs>
กินแล้วห้ามใต้เศษเด้อดินใต้หมดละเด้นั่น
อ่ะ
แซ่บบ่ครับ แซ่บบ่ครับ ได้กินอ้อยอยู่นิ่งเลยเนาะ ก็สิหวานเนาะ บัดนี้กิน หัวดายำกินแตะน้ำค่ายทิม ยันแม่ว่อนเก็บเมื่อยบ่ฮะ ต้องยำไว้แม่นบ่ เฮ้ย เสียงดูดกินน้ำอ้อย เสร็จแล้วนะคะ พ่อเลินบอกว่า ไม่ให้แม่แป้งกินนะคะเพราะว่าแม่แป้ง เหมือนท้องจะเสียค่ะ อ้อยหวานจ่วยๆเลยแล้วอ้อยแม่สมอ่ะ
หวานเป็นอ้อยเลยเตี๋ย
เอ้ย <laughs> หมดอ้อยแล้วก็หมดคา <laughs> แม่นบ่
หมดอ้อยแล้วก็หมดความหมายเด้อ
ตอนนี้ผมยังแสบอยู่ครับผมยังหวานอยู่
วันที่7วันเสาร์ได้ไปไสบ่
มันเสาร์บ่ได้ไปไสดอก
อย่าไปไสเด้อสิเอาไปสุรินทร์นำ
แต่ว่าวันอาทิตย์นั่นสิได้ไปอยู่
บอกก็ไปมื้อวันเสาร์นะ ไปแห่เอาไปใส่บาตร
เอาหมูดาวติไปมีกี่เชือก
ดาวพ่อบานโมเม
สาม
บ่ถ้าเกิดว่าพ่อเลิ่นไปเองขับรถไปเองสิบ่มีคนเลื่อนรถให้ยามเอาสร้างลงนะ
สิบ่มีคน โอเคโอเค
แม่น
ไปแต่เช้าเลยบ่
กะเพิ่นว่าใส่บาตรยามเช้าติพ่อมึง แต่เช้าเพิ่นว่า
แต่เช้า
ไปมื้อเดียวนั่นละไปกลับ สร้างจะเอาสร้างขึ้นรถได้ขี้วัวให้ขึ้นยาก
โอ้ <laughs> พระเอกใหญ่เฮาขึ้นรถยาก
มือนี้แห้งแห้งไปบ้านเกิดแห้งขึ้นง่ายคักย่างขึ้นโยงโยงเลย
แม่แป้งกับ หมูดาว เดี๋
น้ำมีน้ำบ่
ยวเราจะเอาไปให้ปีใหม่นะคะ กวักกวักกันกวักกวักขอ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 เออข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 อ
ขอแน่ขอแน่
<laughs> ขออ้อยค่ะขออ้อยอ้อยมาหอดบ้านแล้ว คือสิแซ่บคือสิหวานแน่ควร ได้อ้อยแล้วหันหลังให้เลย ป้าดบ่ได้สนใจกันเลยตัวนี้ได้อ้อยแล้ว แซ่บปะจ้า กินเต็มพุงแก้มเลยเนาะ นี่ได้ยินแม่ว่อนว่าแม่ว่อนมาเอาน้ำให้กินมารอบแรกนอนค่ะ บ่มีคนอยู่บ้านก็นอนซั่นตัว แม่ว่อนเลยบ่ได้เอาน้ำให้มารอบสองจังค่อยตื่นจังค่อยได้เอาน้ำให้กินค่ะนี่ บรรยากาศดีมื้อนี้เพิ่นเลยนอนนอนกลางวัน คนบ่อยู่ก็จอบนอน <laughs> ยามพ่อกับแม่อยู่บ่นอนเด้ค่ะนี่ นอนยามคนถือ เดี๋ยวแม่ตายเดี๋ยวได้กินพอเอาใส่ซาเล้งไปให้อยู่ค่ะ ไว้กินตอนเย็นค่ะ ตอนนี้ก็ ค่ำแล้ว เดี๋ยวสักหน่อยก็จะอาบน้ำแล้ว อาบน้ำเดินเลาะออกกำลังกายสักหน่อย ก็จะได้พาน้องเป้ไปหาหมอค่ะโอ้ย เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวปรับสภาพบ่ทัน คนไข้ก็หลายบ่ว่าแต่เด็กเล็กเด็กน้อยผู้ใหญ่ อาการเปลี่ยนแปลงค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลง ก็เลย ปรับสภาพไม่ทันนะคะทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะคะ พุ่นหวัดดีเวทาละแม่ตายก็ได้ อยากแห้ง นานๆได้กินอ้อยครั้งนะคะเพราะว่าแม่ต่ายเพิ่งจะหายป่วยนะคะ หายจากอาการ ถ่ายท้องท้องเสีย โหแซ่บบ่ค่ะ สาวน้อย คือสิแซ่บเนาะ วันนี้สาวปีใหม่เราก็มีของฝากด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูของฝากกันนะคะ ว่าจะเป็นอะไรอยู่ข้างในนะคะ
ครับ
ค่ะ เรามาดูของฝากของน้องปีใหม่กันนะคะ
มาถึงครับ นี่มาตัดอ้อยมาเจอพอดีครับ
ขอ ง มาวางไว้อยู่บ้านค่ะ กลับมาจากตัดอ้อยมาพอเลยค่ะ
พอดี
พอดีเลย
มาจากร้านจิ๊บช็อปนะครับโมนี่ยังไม่รู้ว่าเป็น FC ท่านใดส่งมาให้นะครับ
ก็ขอบคุณมากๆนะคะ
ก็ลองไปดูข้างในเผื่อมี
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ลุ้นกันครับ
ของฝากน้อง เรามาดูข้างในมีอะไร
แทน
เป็นอะไรเอ่ย
ชั้นเลขผ่านไป
รุ่น <laughs> โอ้คือหลายชั้นแท้
โอ้นี่ครับคนนี้
โอ้มีกระดาษจดหมายน้อยด้วย อ่านหน่อยพ่อ
มาอ่านครับฝากให้ พี่ปีใหม่นะครับ น้องอุ้มบุญ แม่แม่น้อง อะไร
แบ่งใช้ด้วยนะคะ
น้องนิ่ง
แบ่งใช้ด้วยนะคะ
ให้น้องแบ่ง
แม่แม่น้องแบ่งใช้ด้วยนะคะ FC 3 ตัวร้อย
3 ตัวร้อย
พี่อะไร พี่ปี้
พี่ปีอุ้มบุญ
โอ้พี่ปีหญิงอุ้มบุญหมูดาวอ๋อ
หญิงอุ้มบุญหมูดาว
ขอบคุณค่ะ FC 3ตัวร้อย
3ตัวร้อยครับ ขอบคุณมากๆนะครับ
<laughs> เดี๋ยวเรามาแกะดูสิ มีอะไรเอ่ย มีของสาวอุ้มบุญด้วย
สงสัยมีของหมูดาวด้วยหรือเปล่ามีน้องดาวด้วยสงสัยจะมี
ไม่มี เป็น FC 3ตัวร้อย
3ตัวร้อย
ฝากมาเฉพาะปีใหม่กับอุ้มบุญ
โอ้ ชั้นแรกผ่านไปครับ
ไหนข้างในจะเป็นอะไรเอ่ย
ดูชั้นสองครับ
ห่อมาอย่างดีเลยค่ะ
ป้องกัน ไม่ให้ เห็นไหม
อะไร
เป็นอะไรเนี่ย
โอ้ โบโบโบสวยมากเลยค่ะ
จิ๊บเป็นโบเป็นจิ๊บด้วย
เป็นจิ๊บค่ะโอ้ สวยมากเลยค่ะ เนี่ย
มีหลายสีนะแม่โอ้เพียบเลยครับ
แม่สิได้ใส่พร้อม
เป็นเน็กไทด้วย
คนก็ใช้ได้ช้างก็ใช้ได้นะคะ
โอ้โห มีเยอะครับมีเยอะครับให้เด็กแก๊งเราด้วย
โอ้เยอะแยะเลยค่ะโอ้ยขอบคุณมากๆเลยนะคะ แบ่งสาวอุ้มบุญ
โอ้โหเพียบเลยแม่มีทั้งสีดำสีแดง สีแดงจนแม่ชอบด้วยครับนี่ โอ้โห
โอ้อย่างละ2สีแล้วเราก็จะแบ่งน้องอุ้มบุญ
โอ้โห สงสัยเหมาร้านมาเลยครับแม่
<laughs> โอ้ยลูกสาว
เหมาร้านมาให้เด็กแก๊งเราเลยนี่
แม่จังไดสิ
โอ้โห
ใส่เทียละ3-4อันพุ่นบ่จังสิเบิดนี่ป้า
โอ้โห
สวยสวยสวยค่ะสวย
โอ้โหยังไม่หมดเลยครับเนี่ยโอ้โห
โอ้
โอ้
สวยมากเลยค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
ใส่ได้เป็น อาทิตย์ละสีได้เลยครับแม่
อาทิตย์ละสีจังไดมือละสีสองสี
มือละสีก็พูดผิดครับ
ค่ะก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่องพังปีใหม่เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เราก็ขอขอบพระคุณ FC ทุกท่านแฟนคลับทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับกิฟต์สวยๆโบสวยๆสวยงามมากเลยค่ะใส่ออกงานก็ได้ โหสวยมากเลย เดี๋ยวจะแบ่งไปให้แม่น้องดาวด้วยนะคะ หมูดาวคงใส่ไม่ได้หรอกค่ะหมูดาวเป็นผู้ชาย
ได้ผู้ชายก็ใส่ได้นี่มันลายมิกกี้เมาส์
ใส่ไปก็เป็นสองซิมเหมือนพี่เป้
มิกกี้เมาส์ก็มีครับ
พี่เป้กับพี่โอ๊ตนี่พี่เป้ไม่สบายค่ะวันนี้แม่ก็เลยรับมาจะพาไปหาหมอนะคะ
ลายมิกกี้เมาส์
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะก็ลืมอวยพรนะคะก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะสำหรับแม่ FC ทุกท่านแล้วก็ท่านที่ฝากกิฟต์สวยๆมาให้น้องด้วยนะคะขอบคุณคะ
ขอบคุณคร่ับ